สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ ช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่น เสียตั้มเจนีนะครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่าน ครับ
สวัสดีจ้ะ
ครับผม
สวัสดีครับ
เย็นวันนี้นะครับ
แรกอีกแล้ว
เย็นวันนี้พาพี่น้องมากินข้าวเย็นกันนะครับ
กินเขา
ถ่ายแต่กินข้าวนี่แหละให้พี่น้องรับชมกันนะครับ
มันบ่มีคลิปอย่างอื่นก็กินเขาอย่างเดียวเหรอพี่น้องมาเด้ออยู่ทางไหนแซ่บน้ำกันมาเด้อค่ะ
วันนี้นะครับ ครับวันนี้ผมก็เอารถหกล้อออกมานะครับ มารับงานข้างนอกนะครับนี่ ก็ยังไม่เข้าบ้านนะครับนี่ จอดดู หน้าร้านขนมจีนยายจ่อยนะครับ จอดอยู่หน้าร้านขนมจีนยายจ่อย ก็ไปซื้อ โรงงานงานหินนะครับลงหินลงทรายเสร็จเนาะ ก็ไปซื้อลูกชิ้น นะครับ มาให้เด็กๆทอดนะครับ ที่ร้านขนมจีนนะครับ กินง่ายอยู่ง่ายนะครับ วันนี้กินข้าวกับลูกชิ้นนะครับ
มื้อนี้กินข้าวกับ ลูกชิ้น
วันนี้กินข้าวกับทอดลูกชิ้น
เนี่ยหนึ่งปลาก็มี
นะครับ แล้วก็มีนึ่งปลา
ปลาก็มี
ของเด็กหน่อยกับลูกชิ้นค่ะ
ยางพารา
กับลูกชิ้นกับหนึ่งปลา
ยางพาราเลยนี่ คือเป็น
แล้วก็ซื้อไอ้เอียง
ชีสอะไรนะชีสบอล
ชีสบอลมาให้เด็กๆนะครับ
ยืดไหมยืดดีไหม
คือไข่ไก่
ชีสบอล
ยืดเลยโยพี่น้อง
นี่นะครับ
อาจจะทอดเกรียมไปหน่อยนะพี่น้อง แต่ก็อร่อยเหมือนเดิม
พี่น้องก็ไม่มีอะไรมากมายวันนี้นะครับ
เอาไปใส่
มาถ่ายกินข้าวเย็นให้พี่น้องรับชมกัน
แม่ทอด
วันนี้ข้าวเย็น
พี่น้องน้ำลายไหล
กินข้าวกับทอดลูกชิ้นนะครับ กินง่ายอยู่ง่ายพี่น้อง
นี่แต่ว่าที่เทใส่เมื่อคืน
มาจากงาน นะครับ ผมมาจากงานวิ่งหินวิ่งทรายเนาะก็มา ซื้อลูกชิ้นมาให้เด็กๆได้ทอดนะครับ ตอนนี้ก็กำลังพากัน รับประทานกันนะครับ
นี่บอก
มีทอดลูกชิ้นแล้วก็นึ่งปลา แล้วก็ซื้อชีสบอลมาทอดให้เด็กๆนะครับ
ไม่มันไหม้หรือไม่ไหม้นี่ไม่ไหม้
ไม่
เอาไหมเนี่ย
บ่ใหม่
อันนี้บอก
อร่อยไหมครับ
ดูยืดชีสบอลก่อนมันได้เรื่องไหมเนี่ย พี่ๆเขาทอดได้เรื่องไหมเนี่ย
แค่อันนี้ไม่เอาบอก
ว้าวโอ้ มันยืดครับ มันยืดครับ ว้าวว้าวว้าวมันยืดครับ
แม่
อ่ะ
มันก็เป็น
ร้อนร้อน
เอามือแม่
ยืดนั่นอย่าง
แต่ถ้ามันเย็นแล้ว
ชีสอยู่ข้างใน
มันจะเป็นก้อน
ชีสที่เขาใส่พิซซ่าที่เขาใส่สปาเกตตี
นะครับ แล้วก็มีย่างปลาหมึกด้วยนะครับ ย่างปลาหมึกทอดลูกชิ้น นะครับนึ่งปลานะครับ วันนี้นะครับ
ว้าวของพี่อันยืดมากเลยพี่น้องนี่
แม่ แม่ก็ยืดไปไกลๆ
นี่ ของพี่อันยืดมากเลยครับ
กินจังไดล่ะบัดนี้ยาวเนี่ย
ของมาใส่แล้วย้อนแล้ววะ เดี๋ยว
ร้อนเผ็ดไหม
อ๋อ
ได้ไหมไม่ได้เอาออกมาใหม่
ก่อนบ่
มันหอน ได้ยัง
เทใหม่ก็ได้
โอ้ถ้าไม่ได้รอบนี้จะเข้าปากแม่แล้วนะ
โอ้ยอย่าไปเทมาหลายต่อหามเอ้ยนี่อยู่ในตู้กระจกนี่
เอียง
ตู้กระจก
ซีดเอออันนั่นมันก็เด็ก
ซอสพริกก็มีนะ
เห็นบ่
อร่อยไหมครับชีสบอลครับ
แซ่บปะ
กินข้าวเบอร์ก่อนเร็ว ค่อยกิน
ครับ
เบิ้งพี่น้องเบิ้งจานเขา เบิ้งจานเขาร้านไส้พี่น้องเด้อนี่ ทั้งชีสบอลกับปะนี่ลูกชิ้นกับมีสุยาง
กินน้ำกันไปนี่นะมันไปลงหมองเดียวกันเหรอพี่น้อง
มันไปล่องหมองเดียวกัน มันไปล่องหมองเดียวกันละค่ะ จะขนมจะแค่ขนมจะลูกชิ้นไปหมองเดียวกันหมด อร่อยไหม
เสียบ่หยอง
อายองกินอะไรอายองกินข้าวด้วย
ไม่ชื่อหยอง
อายองชอบกินชีส
มันทำไมวะ
เขาบอกไม่ได้ชื่อหยอง
มันไปซื้อหยองมันวะ
เขาชื่อตะวัน
เออ
เออ ว่าหยองหยองนะพี่น้องก็เลยเอิญว่าหยอง
นี่แหละเพ่
ขนาดใจยังเรียกว่าหยอง
ไหนพี่วันยืดชีสพี่วันดิ
กินนี่แหละกิน
ดูชีสพี่วันดิ มันยืดไหมของน้องยืดอย่างยืดเลยนะเนี่ย
เอางุมไว้ในฝาชี
ยืดไหม
เอากระป๋องเขามาให้มันไปหา
ไม่ยืด ยืดน้อยๆเออสู้ของหนูก็ไม่ได้ของหนูยืดเยอะ
ยืดนิดเดียวนะ
เอออ้าว ของหนู
เนี่ยมูมันแล้ว
อร่อยไหมวัน
ขนาดพี่หยองยืดนิดเดียวมันยังขาด
เออ
ไปแล้ว
การกินข้าวหลายๆคนก็อร่อยนะครับพี่น้อง
แซ่บค่ะแซ่บแซ่บแซ่บ
กินหลายๆคนมันจะแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ยมันเป็นอย่าง
มากินข้าวนะอันพ่อกับแม่ค่ะพี่น้องยังคำ
กินข้าวก่อนเข้าบ้าน
อ่า
3 4
ช่าง มาจากทำงานค่ะ มาจาก ส่งหินส่งทรายลูกค้าก็เลยมากินข้าว โอ้อันนี้ทำไมยืดเยอะจังอ่ะ
ยืด
อันนี้ยืดเยอะมากเลย
อาหารเด็กๆพี่น้อง
มีอาหารผู้ใหญ่เนี่ย
คุณน่ะพ่อดูเขากินนี่
โอ้
ยืดมากเลยอันนั้นน่ะ
เป็นชีสบอลของเด็กๆนะครับ เอามาทอด มันจะเป็นเนื้อชีสนะครับ ยืดยาว แจ็คสิแซ่บว่าแซ่บดอกพี่น้องเห็นเด็กหน่อยมากินครับ
มันก็มีแค่แป้งแหละพี่น้องกับชีส ก็เหมือนจะอร่อยของเขานั่นแหละ
ตา คลุกปลาให้แมวเหรอทำไมใส่เนื้อปลาเยอะจัง
เอ๊ะ เนื้อปลายัง
อ่ะพี่น้องคะบัดนี้ ช่างภาพกับหิวคือกันเนาะพี่น้องเนาะเปลี่ยนกันเพิ่นมา
ก็อะไรแม่
เปลี่ยนกันช่างภาพกับหิว
กินข้าวกันนะครับพี่น้องเด้อ
ครับผม กินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆน้ำกันค่ะ กับบรรยากาศย่ำค่ำย่ำแรงเนาะค่ะเนาะบรรยากาศย่ำค่ำย่ำแรง ทานข้าวค่ะกับครอบครัวนะคะ
เอากุ้งตุ้งไปให้จ่อยบ้าง
มีหยังก็กินอันนั้นล่ะพี่น้องค่ะ กินแล้วก็นอน
เรานอนตื่นมาก
กินง่ายๆอยู่ง่ายๆครับ
กินง่ายๆอยู่ง่ายๆมีอะไรก็กินว่าแต่กินพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวนะคะ ก็อร่อยหมดแหละพี่น้องมีอะไรก็กินก็ ว่าแต่ได้อยู่กับ พ่อแม่เนาะแล้วก็น้องๆก็อร่อยหมด
กำลังมาแต่เฮ็ดงานครับเดี๋ยวบ่ให้
กำลังมาแต่เห็นงานค่ะบ่ท่านใดเข้าบ้านเลยดูของพี่วันทำไมมันยืดแรงแถพี่อันดูของพี่วันดิมันทำไมยืดแรงแถ หนูไปดูของหนูดิทำไมมันไม่ยืดหนูลงมา หนูไปดูของหนูดิ
หนูจะยืดที่หลัง
เออหนูไปยืดแข่งกับพี่หยองเลย
ลองดู
ผมหยองเนาะพี่น้อง
ร้องอยู่
ทางบ้านก็เลยเรียกหยอง แต่ข้างนอกเรียกตะวัน
วันนี้ทำทั้งวันอยู่ที่
พี่หยองก็น่ารักอยู่น้องหยอง
เออถึงจะหยองก็น่ารักอยู่คนวะ <laughs> อายเพิ่นก็ได้พี่น้อง
เอาความคิดหาย
นึ่งปลาอร่อยเลยตับ
ถ้าน่ารักวันนี้ต้องล้างจานช่วยพี่เขาเด้อถ้าน่ารักวันนี้เขาอุตส่าห์ชมว่าน่ารักแล้วนะต้องล้างจานช่วยเขานะวันนี้
เอาไปกินหน่อยแม่ กินไปในป่าใช่ไหม
แซ่บพี่น้องค่ะ กินน้ำกันน้ำครอบครัว
ปลาแล้วไม่ชอบกินน้ำครับพี่น้องกินง่ายๆนี่ละ
กินง่ายๆก็ พ่อกับแม่นะคะแล้วก็น้องชายน้องสะใภ้เนาะแล้วก็ ลูกๆแซ่บพี่น้องแซ่บมาเด้อ ค่ะกะสำหรับคลิปนี้
กินเขาเมื่อกินเขาเด้อครับ
มากินข้าวน้ำกันแซ่บๆเนาะค่ะ
เขาปิดคลิปไป
พี่อันมาปิดคลิปให้แม่หน่อย พี่อันปิดคลิปให้แม่หน่อยครับ มาหันมาคนปิดคลิป อ๋อเคี้ยวยังไม่หมดโอเคเคี้ยวให้หมดก่อน ครับผมเดี๋ยวจะรอ สำหรับคลิปนี้
ตามกดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นช่องกำลังใจให้ ตั้ม ดั้มซิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนะครับ สวัสดีครับ นี่เยี่ยมด้วยเยี่ยมด้วยเก่งเก่ง สวัสดีค่ะ